ออก มาแล้วจ้า
เอาละไว้ใหญ่ยาวและยาวใหญ่ก็ตอนนี้ออกมาไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงและเลี้ยงผายสายตะโบกโยกย้ายกันมาเลยทีเดียวไม่หลีไม่หลอไม่ขอชักช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไรใส่กันมาแบบเต็มที่บุญบีกันมาเป็นจ้าระวันสายลำน้ำมูตอนนี้เริ่มจะว้าวเลยตอนนี้สีสตึกสีสตึกลงน้ำสีแดงแต่แข็งไปสับประศึกวัดใจเจอใครไม่เจอแต่มาเจอกับเทพธรรมรัตน์ขวัญภูไทยไทยน้ำทิพย์เอาละไว้เป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเดียวละจ้า
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมประเภทห้าสิบห้าใบพายใส่กันมาแบบน้ำแตกน้ำแตกแล้วตอนนี้ใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วท่านผู้ชมใส่ดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อไปใครจะอยู่ใครจะไปมาดูซิว่าศรีสตึกกับเทพธรรมรัตน์ใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้ยังคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปเป็นไปแล้วครับท่านผู้ช
ก็เรียกได้ว่าใส่กันมาแต่ออกทีเดียวท่านผู้ชมแม่ไม่ต้องงอไม่ต้องรอต้องรีแล้วเรียกได้ว่าใส่กันมาแบบระเบิดระเติดเถิงเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงที่แน่ๆตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วเทพธรรมรัตน์กำลังขยับนี่เทพธรรมรัตน์กำลังขยับนี่สีสตึกสีสตึกกำลังเบียดจี้กำลังเบียดจี้จี้จะทันหรือไม่ทันไปเรื่องหนึ่งพยายามเบียดขึ้นมาพยายามเบียดขึ้นมาเอาแล้วคนหนีก็หนีแบบไม่คิดชีวิตเหมือนกันคนตามก็ตามล่าอย่างเดียวราวีไม่ยอมถอยราวีไม่ยอมถอยแล้วจ้
ม
เอาละไว้เอาละว่าสีสตึกพยายามขยับแล้วตอนนี้ขยับขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันเทพธรรมรัตน์เริ่มอัดเอาหนีเริ่มหนีออกมาเริ่มหนีออกมาสีสตึกบีสีสตึกบีและสุดท้ายก็
า รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย